บรรยากาศ ก็จะเป็นบรรยากาศของอีกซีกหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับ วนไปวนกลับเดี๋ยวก็จะมีการวนออกไปทางซ้าย ก็น่าจะไปอีกอีกทางหนึ่ง ซึ่งซึ่งทางทิศทางเรือที่จะวิ่งมันก็จะมีอยู่สองลาย ลายแรกเนี่ยก็จะวิ่งวนเป็นวงกลมเลย non stop ไม่หยุดเลย โดยอีกอันหนึ่งก็ จะเป็นตั๋ว ที่เขาเรียกว่าสามารถลงไป อยากจะลงตรงจุดไหนก็ลงแล้วเรือลำอื่นมาก็สามารถขึ้นไปได้ก็คือ เราอยากแวะที่ไหนแต่พอดีอันนี้คือเอาเป็น ตั๋วแบบไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าลงไปเดินก็ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปเดินในในโซนของที่มันขายสินค้าเยอะๆกันมากกว่า ครับก็นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ถือว่า สงบและก็ น่าเที่ยวน่าเที่ยวมากครับ